Cat Quest แมวน้อยผจญภัย 2มาเคลียร์ quest ก่อน แหมเราเดินทางไปไกลจนลืมไปเลย ว่า quest ตรงนี้ยังทำไม่เสร็จ มา รับ quest ความผิดข้าเอง เจ้าแข็งแกร่งพอที่จะจบเรื่องนี้แล้วล่ะได้โปรดช่วยข้าหน่อยเถอะแมว เนื้อเนื้อเนื้อ ข้าเข้าไปดูงานวิจัยของข้าอีกครั้งมีคนเปลี่ยนแปลงมัน ข้าได้สร้างน้ำยาเนื้อไม่ใช่ยาแก้มันเป็นแบบนี้ได้ยังไง เอ๊ะ อยู่ให้ห่างข้าไว้ ท่านจะทำอะไร ท่านเป็นอะไรโอ้ยวงนี้ไม่น่าครบเลย เนื้อข้าคือคิดวอไคล เจคริสกับข้าใช้ร่างเดียวกันอยู่ เจคริสไม่ยอมทำวิจัยเนื้อให้เหล่าทหารดังนั้นเธอเลยถูกลงโทษ และข้าก็คือผลลัพธ์ยังไงล่ะ ตัวตนที่สองที่ภักดีต่อกองทัพหลวงเนื้อ เจ้าคงไม่ขวางข้าหรอกใช่ไหม ข้า เป็นเจคิดอยู่นะ ถ้าเจ้าทำร้ายข้าก็เท่ากับว่าทำร้ายเธอด้วย งั้นก็ได้ ข้ามีเนื้อที่เพิ่มระดับความแรงมากและ มาแล้วเนื้อ อ้าโอ้ โอ้เจ้านี่ แค่เลเวล18ริอาจจะมาต่อกรข้ากันหรือ ไม่ ข้ารู้สึกได้ถึงเธออยู่ในนั้นรอเดี๋ยวข้าไม่มีทางเลือก ด็อกเตอร์เจคิดดื่มน้ำยาในหลอดแก้ว ดื่มน้ำยาในหลอดทดลองทั้งหมด ได้โปรดเจ้าต้องกำจัดมันไปพร้อมกับข้าไม่มีใครรับมือสิ่งนี้ได้อีกแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห เจ้าคือตัวอะไรเนี่ย คิเมล่าเหรอ นี่เนี่ย ข้าเลเวลต้อง25เลยเห็นไหมเจ้าแค่18จะไปสู้ข้าได้ยังไง ขอบคุณมาก ที่ช่วยข้าและก็ยัง ได้ช่วยอีกหลายชีวิตในอนาคตไว้เช่นกันลาก่อน ขอให้ท่านจากไปอย่างสงบ จบ quest แล้วเหรอ งั้น ตัดจบก่อน